Somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Get me out of now.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Absoluto นะครับ เราจะมารับบทเป็นคุณครูสอนโรงเรียนเจ้าหญิง1วันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ต้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะครับ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปที่ห้องแต่งตัวกันนะครับ ซึ่ง map ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็น map ของ Blackpink นะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ หลังจากนั้นนี่เราก็มาแต่งตัวที่ห้องแต่งตัวของเรานะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วก็เราก็จะไปที่หน้าบ้านกันเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องก่อนไปโรงเรียนเราต้องทำอย่างหนึ่งก่อนนะครับ คือเราต้องแวะไปหาน้องเหมียวเราก่อนนะ มันก็เดินไปเลยเนี่ยอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ไงน้องเหมียวสีดำ นี่ลูบหัวไว้ลูบหัวไว้นะครับ นิ่งเลยนอนนิ่ง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปกันที่สถานีรถไฟนะครับ เราจะต่อรถไฟไปที่โรงเรียนกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟเลยนะครับ เรานั่งรอรถไฟใต้ดินนะครับ ก็มีผู้โดยสารคนอื่นก็มาเหมือนกันนะครับ วิชาทั้งหมดที่สอนนะครับ ก็จะเป็นวิชาการเข้าสังคม วิชาการทำความรู้จักกับผู้ใหญ่ วิชาระเบียบเจ้าหญิง วิชาการนั่งโต๊ะกับผู้ใหญ่นะครับ ส่วนชมรมเนี่ยก็จะมีชมรมทำอาหาร ชมรมแฟชั่น และดนตรีนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราก็ชื่อว่าโรงเรียน Princess High School หรือว่าโรงเรียนมัธยมเจ้าหญิงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ กำลังขึ้นไปบนอาคารเรียนนะครับ ก็มีนักเรียนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่นะครับ ก็เราจะไปเริ่มสอนวิชาแรกกัน ไปเลย อาจารย์มาแล้วครับ อาจารย์มาแล้ว เดินเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นห้องเรียนของเรานะครับ ที่จะใช้สอนกันนะครับ โอเคครับ เดินเข้าไปครับอาจารย์ติดประตูครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เดิน โอเค ผมเข้าไปแล้วครับ นักเรียนนั่งที่พร้อมเรียบร้อยนะครับ เราจะให้นักเรียนมาแนะนำตัวกันนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำตัวของแต่ละคนนะครับ เราจะให้โพสต์สวัสดีแล้วก็ตามด้วยท่านะครับ ที่นักเรียนต้องการเลย สำหรับใครที่สนใจที่จะมาเรียนโรงเรียน Princess High School นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่กลุ่มใน Facebook นะครับ กลุ่ม Princess High School นะครับ จะมีอาจารย์ใหญ่คอยเปิดรับสมัครเป็นรอบๆนะครับ ถ้าถามว่าทำไมนักเรียนถึงน้อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับ นักเรียนก็จะน้อยประมาณนี้นะครับ เราก็จะปล่อยให้เขาแนะนำตัวกันไปก่อนนะครับ แล้วก็วิชาต่อไปที่เราจะเรียนคือ เราจะไปที่ห้องวิทยาศาสตร์กันนะครับ นอกจากต้องเรียนวิชา ที่เรากล่าวไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับ เราก็ยังเรียนวิชาทั่วไปด้วยนะครับ ก็แนะนำตัวใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่กันที่ห้องวิทยาศาสตร์กัน แนะนำตัวกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เรียนวิชาปกติทั่วไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเรียนวิทยาศาสตร์กันที่ห้องวิทยาศาสตร์นะครับ จะอยู่ ด้านซ้ายมือของห้องเรียนนะครับ หลังจากที่เราสอนไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับ เราก็จะมารับประทานอาหารร่วมกับนักเรียนที่ ชั้นล่างของอาคารเรียนนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างรักษาสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ก็จะทิ้งระยะห่างกันพอสมควรเลย อาหารเราก็สามารถไปเติมได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ อาหารฟรี แล้วเรายังมีร้านสะดวกซื้ออยู่ข้างในด้วยนะครับ สามารถไปซื้อได้เลย ส่วนช่วงบ่ายจะเป็นการวิ่งมาราธอนนะครับ วิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็แต่งชุดพละมา แล้วก็เราจะให้วิ่งวนรอบสนามหนึ่งรอบนะครับ ใครได้ที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ รางวัลไม่มีนะครับ เป็นการออกกำลังกาย ตามแบบฉบับของโรงเรียน Princess High School นะครับ นักเรียนต้องนอกจากเรียนเก่งแล้วเนี่ยสุขภาพก็ต้องมาก่อนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็โดนทิ้งระยะห่างพอสมควรนะครับ คนหลังสุดตัวเล็กมากเลยวิ่งตามเขาไม่ทันนะครับ การแข่งขันก็ น่าจะรู้ผลแล้วนะครับ ใครที่ไม่อยาก วิ่งช้าแบบนี้นะครับ ก็ต้องอย่าลืมดื่มนมเยอะๆนะครับ จะได้โตๆนะ ตัวสูงแข็งแรง ตอนเย็นนะครับก็จะเป็นการสอนระเบียบวินัยของเจ้าหญิงนะครับ ซึ่งการเดินแบบเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชานี้นะครับ ซึ่งนักเรียนรุ่นนี้จะเป็นนักเรียนรุ่นบุกเบิกให้กับโรงเรียน Princess High School นะครับ ก็จะมีจำนวนน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยหวังว่าทุกคนก็จะ มาสมัครเรียนกันที่นี่นะครับ โรงเรียนแห่งนี้มีแบบแบ่งระดับเป็นระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายนะครับ ซึ่ง สาขาที่เราเรียนก็จะเรียนไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ หลังจากเดินแบบเสร็จแล้วก็จะเป็นการจบ1วันสำหรับการเรียนการสอนของโรงเรียนเจ้าหญิงนะครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine.